สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ ห้าร้อยสิบเอ็ด ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องนะคะมาแบ่งปันนะคะ ทั้งหมด ห้าสิบ รายการเลยนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ถ้าหากชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก็ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ น้องฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ วันนี้ก็เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการ ปิดคู่ที่ สามร้อย บาทเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ น้องส่องให้ดูให้เห็นใกล้ๆกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวส่องลงกล้องให้ดูกันนะคะ นี่นะคะ พระสมเด็จนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สามนะคะ รายการที่สี่นะคะ รายการที่ห้านะคะ รายการที่หกนะคะ พระสมเด็จองค์นี้มีหน้ามีตานะคะ มีเส้นเกศานะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผิวแตกรายงานะคะ มีโรยเนื้อมวลสารนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะ ด้านหลังมีตัวเลขนะคะ สองสี่ศูนย์สี่นะคะ รายการที่เก้านะคะ พระสมเด็จนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่สิบนะคะ สมเด็จโรยเม็ดมวลสารนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ พระนอนนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ พระผงสุพรรณนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระสองหน้านะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหลังหนุมาน ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงิน รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ ปีสองห้าหนึ่งสอง รายการที่ยี่สิบสองนะคะ กุมารกวักสองมือนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ พระสมเด็จนะคะ บางขุนพรหม รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นรูปหัวกะโหลกนะคะ เป็นแบบพวกหงพายมหาเสน่ห์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญเสือหัวขาดนะคะ หลวงพ่อชะไหนนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เหรียญพับปกโพนะคะ สมเด็จปกโพนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินสองหน้านะคะ เนื้อผิวทองเหลืองนะคะ องค์นี้ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นหลวงพ่อกะเสมนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อว่านด้านหลังนะคะ เป็นโรยมวลสารแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นเหรียญ หลวงปู่โต๊ะนะคะ ต่อโค้ดต่อเต่านะคะ เป็นเหรียญวัดประดู่ชิมพีนะคะ หลวงปู่โต๊ะปีสองห้าหนึ่งหกนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ทวดวัดดอนนะคะ จังหวัดพัทลุงปีสองสี่ศูนย์เก้านะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นรอยชั้นๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังมีปั๊มตานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นพระนางพญานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ตัดชิดนะคะ หลวงปู่ทิม องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ หน้าสวยๆเลยนะคะ รายการนี้ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญทรงหยดน้ำหลวงปู่ทิมนะคะ เนื้อผิวรมดำนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีรอยโรยมวลสารนะคะ เนื้อผิวแตกลายงาสวยๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ หลวงปู่ทิม ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนั่งคุกเข่านะคะ ปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ เป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายนะคะ เหรียญเสมานะคะ องค์นี้นะคะ วัดสวนขันปี สองพันห้าร้อย นะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เนื้อชุบรักปิดทองนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ ห้าสิบ นะคะ อันนี้ไม่มั่นใจนะว่าเป็นขี่อะไรนะคะ เหมือนหมูก็เหมือน เหมือนเม่นก็เหมือนนะคะ เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อปานนะคะ ไม่มั่นใจด้านล่างเป็นพิมพ์ขี่อะไรนะคะนี่ พี่ๆลองดูลองชมกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ ห้าสิบ รายการสุดท้ายนะคะ ถ้าหากชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ